เสร็จเรียบร้อย นี่ ศาลาสองชั้นกับศาลาทรงไทยนะครับผมนี่ช่างแบงค์ได้มา ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับผม นี่ของท่านสสปกรณ์นะครับผมพรรคภูมิใจไทยของจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่เป็นไม้เก่าเนื้อแข็งนะครับผม มาติดตั้งในช่วงหน้าฝนก็จะ ติดนิดนึงนะครับผมดูครับผมร่องรอย นี่ ครับผม แต่ก็อุปสรรคก็ไม่ สามารถขัดขวางทีมช่างของเราได้นะครับผม นี่ ตอนนี้ทีมช่างกำลังเก็บเครื่องไม้เครื่องมือขึ้นรถนะครับผม นี่ สวยๆสองหลังอันนี้ท่านเอามา ไว้ที่บ้านสวนนะครับผมที่หมู่บ้านช้าง นะครับที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับผมที่หมู่บ้านช้างเลยนะครับผม นี่ สวยๆเลย นะครับ เพิ่งเก็บสีติดตั้งเสร็จเรียบร้อยทีมช่างกำลังเก็บเครื่องไม้เครื่องมือขึ้นรถนะครับนี่บรรยากาศของเรา นี่ท่านจะเอาบ้านมาลงด้วยนะครับผมแต่ทีนี้ท่านเอาศาลาสองชั้นกับศาลาเรือนไทย นะครับผม เอามาลงก่อนก็เสร็จเรียบร้อย นี่มาดูใกล้ๆครับผมศาลาสองชั้นสวยๆนั่งชมวิว นะครับผมเหมือนหอคอยเสากลมสวยๆเลยนะครับผมหลังนี้ นี่ หลังนี้ท่านไปซื้อช่วงจัดโปรพอดีนะครับผมหลังนี้จะอยู่ที่ 120,000 บาทนะครับ นี่120,000 บาทสวยๆได้อย่างนี้เลย นี่ครับผมบันได9ขั้นเลขมงคลเสากลม ใหญ่ๆนะครับผม นี่ส่วนศาลาเรือนไทย ตัวนี้นะครับผม นี่หลังคาเป็นเรือนไทย หลายชั้นเลยหลังนี้เสา6ต้นยกพื้นสูงบันได3ขั้นนะครับผมหลังนี้จะอยู่ราคาที่ 95,000 นะครับผมแต่ช่วงนี้จัดโปรเหลือ 85,000 นะครับผม นี่สวยๆคันบันไดลายฉลุ ดูครับผม นี่ลายฉลุเราแกะเองหมดเลย ที่พิงที่อะไรนี่ลายฉลุรอบๆนี่แกะเองหมดเลยนะครับผมทีมงานช่างแบงค์แกะหมดเลยไม่ได้ซื้อทำท้องตลาดนะครับ นี่ภายในทั้งสองหลังเลย นี่ให้ดู ทรงไทยก่อน นะครับผมนี่ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีชิงช้านี่เวลาขึ้นไปอันนี้เราขึ้นไม่ได้นะครับพอดีเพิ่งเก็บสีเสร็จนี่ตรงนี้จะเป็นชิงช้าแกว่งได้ นี่นะครับผมเดี๋ยวจะแพนให้ดู นี่ข้างบนก็จะมีโต๊ะให้หนึ่งตัว นะครับผมนี่เป็นเรือนไทยหลังคาสูงโปร่งนะครับผมนี่ไม่ร้อนแน่นอน นี่ ครับผมไม้เก่าเนื้อแข็ง นะครับผมถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0879575737 นะครับ นี่สวยๆเลย นี่ศาลาเรือนไทย แล้วก็ศาลาสองชั้นวางติดกันเลยนะครับผม นี่ สวยๆเดี๋ยวไปดูศาลาสองชั้นกันบ้างนะครับ นี่เสากลมสวยๆ อันนี้พามาดูด้านล่างก่อน นี่ ด้านล่าง โอ้ครับฉ่ำๆเลยเพิ่งทาสีเสร็จใหม่ๆเลยนี่ที่นั่ง3ด้าน พร้อมโต๊ะกลาง นะครับสวยๆแล้วตรงมุมก็จะมีที่วางแก้วให้นะครับผมนี่สวยๆแล้วก็ โครงพื้นด้านบนนะครับผมนี่ ช่วงนี้จะค่ำแล้วนะครับผมจะ6 โมงเย็นแล้วก็จะมืดๆนิดนึงนี่โครงแน่นๆเลยนะครับผมไม้พื้นคานอะไรนะครับดูเสาครับเสาใหญ่ๆเลย เสาใหญ่ๆนี่ เสาหน้า8นะครับนี่ เสาหน้า8สวยๆเลย ครับผมนี่ไม้เก่าเนื้อแข็ง นี่ทนแดดทนฝนนะครับผม นี่ ไม้เก่าเนื้อแข็งนะครับผม นี่ สวยๆเลยยกพื้นสูงบันได9ขั้นนะครับผม นี่สวยๆชุดบันไดนะครับผมนี่ หนาๆเลยแต่ตอนนี้ขึ้นไปดูด้านบนไม่ได้นะครับพอดีเพิ่งเก็บสีเสร็จ นะครับผมขึ้นไม่ได้นี่ สวยๆครับหลังนี้ นี่ระเบียงบันไดอะไรนี่คือแบบ สวยๆเลย นี่วันนี้ได้มาติดตั้งให้ท่านสสปกรณ์ นะครับผมนี่สสพรรคภูมิใจไทยของจังหวัดสุรินทร์นะครับผม นี่ แล้วก็ท่าน ซ้อหมวยนะครับผม นี่ที่ท่านรับตำแหน่งท่านนายกอบจนะครับผมเป็นภรรยาของท่านปกรณ์นะครับผมไปดูด้วยกันทั้งสองคนแล้วก็ได้สั่งซื้อมานะครับวันนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย นะครับผม โอเคขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม นี่สองหลังนี้ท่านใดสนใจก็ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ช่างแบงค์ 0879575737 นะครับผมนี่เดี๋ยวจะให้ดูทั้งสองหลัง กว้างๆโอเคนี่ท่านใดสนใจก็ติดต่อช่างแบงค์มาได้นะครับผมนี่ 0879575737 นะครับโอเคช่างแบงค์สวัสดีครับ